รู้ไหม จากนี้ไปไทรลาจิน่าจะไม่เหมือนเดิม ผ่านการพัฒนา ห้า ปี จนได้มาเป็นไทรลาจีน่า สิบสอง เอ็กซ์ ใหม่ล่าสุด ไฟว์ ดี Matrix Colla เอกลักษณ์เฉพาะของไทรลาจีน่าช่วยลดเลือนริ้วรอยทั้งแนวนอนและแนวตั้ง พร้อมสารสกัดจากดอกโฮยา เสริมให้ผิวดูชุ่มชื้นและดูอ่อนเยาว์ รู้แล้วลองไทรลาจีน่า สิบสอง เอ็กซ์ เพราะเรื่องผิวต้องไทรลาจีน่า
ทำผมทุกวันผมเลยเสียวนๆไป
แต่ย่าว่าไม่ เพราะย่าใช้แพนทีน สูตรผสานไมโครโปรวิตามิน ให้ผมเงาสวยมีน้ำหนัก ผมแพนทีน สวยได้ไม่หงอโชค
บัตรเครดิตที่ให้คุณทำตามฝันแบบผ่อน ศูนย์เปอร์เซ็นต์ มี Card X ไม่ว่าฝันไหนก็เป็นไปได้ และเป็นได้อีกเยอะ Card X บัตรเครดิตและสินเชื่อบุคคล
ไฮยีนซุปเปอร์นุ่มหอมละมุน ยาวนานกว่า ห้า เท่า ด้วยเซรั่มนมเข้มข้น ลองเลย
ตื่นก็กินเนเจอร์กิฟเที่ยงก็กินเนเจอร์กิฟถึงตอนเย็นก็กินเนเจอร์กิฟอยากกินเนเจอร์กิฟที่ไรเธอก็ชงมาให้ อยากกินเนเจอร์กิฟที่ไรเธอก็ชงมาให้
เนเจอร์กิฟดื่มอร่อยดื่มได้ดื่มดี
ไฮยีนซุปเปอร์นุ่มหอมละมุน ยาวนานกว่า ห้า เท่า ด้วยเซรั่มนมเข้มข้น ลองเลย
ไวฟาสฟาดทุกสไตล์
ฟาซิโอฟาดน้องเว
ก็เรามัน fast boy
ยิ่งแต่งยิ่ง trendy สวยจัดทุกสี
Yamaha Fazzio Gen ใหม่สไตล์เนี้ย